ตายแล้วลูกของฉัน จะต้องได้เข้าเรียนต้องมีการศึกษาจะต้องมีอนาคตที่ดีนะ ฉันจะหาค่าเรียนมา ห้าสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยห้าสิบ เงิน เงินพวกนี้ คงไม่มีทางพอสำหรับค่าเรียนหรอก เงินแค่นี้มันไม่พอจริงๆนะ
นี่มายาตั้งสติก่อนนะ ตั้งสติก่อน ถ้าพวกเขาเกิดมาเพื่อได้เรียนยังไงพวกเขาเนี่ย ก็ต้องได้เรียนแน่นอน พระเจ้าวางแผนเอาไว้แล้วแน่ๆ ไม่ไม่ อย่าร้องเลยนะไม่เอา
แต่ว่าย่าคะ มันคือหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะต้องให้เด็กๆมีอนาคตที่ดีหนูไม่ดีพอหรือยังไงกันนะคะ หนูให้ลูกๆเรียนดีๆไม่ได้ด้วยซ้ำอาหารที่ดียังไม่มีให้ลูกเลย
ไฟรักแดนเถื่อน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบนาที